ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสเป็ดพะโล้
โรงเรียนวัดราชาธิวาสเปิดโอกาสให้เด็กพิเศษเรียนรวมโดยไม่แบ่งแยก ซึ่งครูการศึกษาพิเศษได้พัฒนากิจกรรมที่เน้นการสร้างสมาธิ เพื่อค้นหาศักยภาพและความสามารถอันโดดเด่นของน้องๆ เป้าหมายก็คือ ให้น้องๆอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
อยากถามวัยทีนค่ะว่า ถ้าเรายอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟน จะทำให้เขารักเรามากขึ้นหรือเปล่า
แบมแบมครับตอนเนี้ยกงยูน้อยมาแล้วอะพร้อม featuring แบมแบมแล้วอะได้หมด
ใจแล้ว ถึงเวลานี้จริงๆแล้วเหรอเนี่ยจะปฏิเสธดีไหมนะ แต่ถ้าเรายอมเขา เขาจะรักเรามากขึ้นไหมนะ
นี่ตัวเองคิดอะไรอยู่อะ ตัวเองไม่รักเขาหรือไง ถ้าตัวเองรักเขาอะยอมเขาเถอะยอม โบกอมผู้พิทักษ์สติมาแล้วครับ
โบกอมคะ ช่วยแบมแบมตัดสินใจหน่อยได้ไหมคะ ถ้าแบมแบมยอมกงยู แล้วกงยูจะรักแบมแบมมากขึ้นไหมคะ
รักมากขึ้นเลยครับแบมแบม ไม่จริงครับ เชื่อโบกอมครับ ถ้าเรายอมมีอะไรกับคนที่เรารักเนี่ย ไม่ทำให้เขารักเรามากขึ้น เชื่อโบกอมครับโบกอม confirm
แล้วสุดท้าย ถ้าเรายอมเขาจะรักเรามากขึ้นไหมคะ หรือไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ
สาวๆก่อนดีกว่าสาวๆก่อนดีกว่า แน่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 อ่ะคนนี้ละกันหมวยละอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยจ้า
หนูว่าผู้หญิงบางคนก็คิดนะคะ แต่
คิดว่า
คิดว่าให้ผู้ชายแล้วผู้ชายจะรักเรา
เออเออเออแล้วหนูคิดยังไงส่วนตัว
หนูคิดว่าเฉยๆค่ะ
ไม่ได้ช่วยเลยเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้น้อยลงด้วย
ทำให้ความรักเพิ่มขึ้น
ไม่ค่ะ เพราะเรารักกันไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันก็ได้
อ่า
ถ้าเกิดแฟนโอ๊ยคนนี้รักมากเลย แล้วก็ขอเราแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะยอมไหมหรือว่าเราก็จะยืนยันคำเดิม
รอจนกว่าเราจะมั่นใจว่าเขาน่าจะรักเราจริงอ่ะ
อ๋อ
เป้วัดจากอะไรว่าเอ้ยเนี่ยคือรักจริงๆแล้ว
น่าจะการกระทำแล้วก็หลายๆอย่างค่ะ
ทุกอย่างก็ต้องรวมกันเนาะ
ใช่
ทุกอย่างก็ต้องรวมกัน
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
ไม่ช่วยเลยเลยเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่า ถ้าเขารักเราไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กันก็ได้ค่ะ
ถ้าไม่ยอมเขานานๆเนี่ย ไม่กลัวเขาจะไปมีคนอื่นเหรอ
ไม่กลัวค่ะสวยค่ะ
<laughs> สมมตินะตั้งสมมติต้องต้องตัวอย่างนะคือคลาสสิกของหนุ่มๆทุกคนนะก็คือแบบเฮ้ยตัวเอง เรารักตัวเองนะ เราก็คบกันมานานแล้วอะ เนี่ย วันนี้นั่งทำงานกันอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยู่อะ อยากจะ ใกล้ชิดกับตัวเองอะ เนี่ยมันเริ่มขอแล้วเราจะมีการปฏิเสธยังไง
ก็ชวนไปวิ่งค่ะ
ชวนไปวิ่งเลย
แล้วถ้ามันยังคะยั้นคะยออยู่อะ
อธิบายให้เขาเข้าใจค่ะว่ามันยังไม่สมควร
เวลาเรามีเซ็กกับสาวเนี่ย เรามองคุณค่าผู้หญิงคนนั้น สูงขึ้น เท่าเดิมหรือน้อยลง
เท่าเดิมครับแต่ว่าเพิ่มความแบบสีสันให้ชีวิตแบบอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แสดงว่า
คือ
การที่เรามีอะไรกับแฟนไม่ได้ทำให้เรารักแฟนหรือรักฝ่ายหญิงมากขึ้น
ใช่ครับ
รักเท่าเดิม
เท่าเดิม
เท่าเดิมเลยเท่าเดิม
เท่าเดิมเพิ่มเติมคือเสียว
โอเคโอเคโอเค
หลังจากมีอะไรกันแล้ว
ครับ
แล้วเวลาผ่านไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะมีแบบความเบื่อความอะไรมากขึ้น แสดงว่าก็อาจจะรักลดลงก็ได้
อาจจะเบื่อ
อาจจะเบื่อได้อีกนิดหนึ่งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
สมมุติว่าเราคบกับแฟนมันสำคัญขนาดไหนผู้ชายที่เราต้องมีเซ็กกับแฟนเราสามารถคบกันไปสักปีหนึ่งโดยไม่มีอะไรกันได้ไหม
ได้ครับ
สองปีได้ไหม
ได้เรื่อยๆครับ
แต่ว่าเราจะไปแอบมีอะไรกับคนอื่นไหมหรือว่าเราไม่มีอะไรกับใครเลย
ไม่ครับคนจริงฮะคนจริง
คนจริงคนจริง
โอ้โห พี่ตูคิดว่าถ้าเรายอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนจะทำให้เขารักเรามากขึ้นไหมคะ
ไม่ครับตู่ฟันธงครับ
การยอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนจะทำให้รักกันมากขึ้นหรือเปล่าไปฟังความในใจของวัยรุ่นกันที่ตลาดนัดหัวมุม Market and More ครับ
สำหรับผมผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวครับที่ว่ามีเซ็กแล้วทำให้รักกันมากขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจนิสัยใจคอมากกว่าเลือกเซ็ก
คิดว่าไม่ได้ช่วยครับบางคนก็แบบอาจจะแบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำให้รักกันมากขึ้นค่ะใกล้ชิดกันมากขึ้นอะค่ะถ้าคำปฏิเสธก็ส่วนใหญ่ก็จะ อาจจะคิดว่าเออไม่รักกันหรือเปล่าอะไรทำนอง
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ใจกันมากกว่าค่ะคนที่ถ้าคนรักกันจริงๆต้องอยู่ที่ใจกันกันทั้งสองฝ่ายอะใส่ใจดูแล take care กันควรป้องกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีเซ็กอะไรก็ใส่ถุงยางบ้างอะไรบ้าง <laughs>
ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะพี่ เอาใจใส่ดีกว่า
คิดว่าช่วยค่ะ เพราะว่าทำให้ผูกพันมากขึ้น คิดว่าไม่ผิดนะคะ ถ้าแบบว่าถ้าไม่ได้ทำให้เดือดร้อนหรือว่าไม่ได้แบบว่าตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
รักมากขึ้นครับ ผูกพันครับ ห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะรักกันมากขึ้นครับเพราะว่าเป็นการแสดงความรู้สึกอย่างหนึ่งออกมาครับ
ถ้าเรายอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟน
ถ้ายอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟน จะทำให้รักกันมากขึ้นหรือไม่ ผลโพลออกมาว่า รักมากขึ้น สิบเอ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แปดสิบแปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Love Tutor ช่วยติวรักให้น้องๆด้วยครับ
เอาทางทฤษฎีก่อน ชายหญิงเนี่ยถามว่าทำไมยังต้องมีเซ็กกัน เรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่า sex for procreation ภาษาแพทย์ว่างั้น เซ็กเพื่อการเจริญพันธุ์ ลองนึกซิถ้าเรารักกันแล้วเราไม่มีเซ็กกันจะมานั่งสลอนอยู่อย่างนี้ได้ป่ะ ไม่ได้ ก็แสดงว่ามนุษย์หรือสัตว์โลกเนี่ยเขาสร้างมาว่ายังไงยังไงก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กันใช่ไหมครับ อันนั้นเพื่อการเจริญเผ่าพันธุ์เพื่ออะไรต่างๆ เรื่องที่สอง ทำไมคนจึงมีเซ็กเซ็กเพื่อการสุขสมร่วมกันครับอันที่สองเพราะว่า ถ้าเกิดเราจะมองว่าเรารักกันเราพูดด้วยกันเรารู้ไหมครับว่ารักกัน รู้ใช่ไหมครับแต่บางทีก็ไม่แน่ใจใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดวันนั้นคุณสองคนสามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้อย่างมีความสุขคุณยังรักกันอยู่ไหมครับ ถ้าไม่รักจะยอมมีกันหรือเปล่า ไม่เห็นไหมครับไม่ต้องคิดเลยมากเลยถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งบอกไม่พร้อมไอ้ไม่พร้อมมันมีสองอย่างหนึ่งไม่พร้อมเพราะไม่พร้อมจริงๆอันที่สองไม่อยากมีถูกไหมครับมีงานวิจัยอยู่ว่ามีสาม สามปรากฏการณ์เนี่ยถ้าครบสามเมื่อไหร่นะครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเสร็จทุกรายครับ อันที่หนึ่งคิดว่าเรารักกันมีไหมครับมีใครยืนข้างถนนแล้วกวักมือเรียกให้ช่วยมีอะไรกันหน่อยมีไหมครับ ไม่มีอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมองกันว่ารักกันชอบกันใช่ไหมโลก ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับโอเค อันที่สองคิดว่าเราพร้อมแล้วจะเป็นของกันและกันคบกันมามากแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วจะแต่งงานในอนาคตพ่อแม่รู้แล้วใช่ไหมครับ ตัวแปรตัวสุดท้ายสำคัญที่สุดครับ บรรยากาศมันเป็นใจ ถูกไหมครับเราเคยถามคนหลายคนนะครับไม่ว่าจะอะไรพอบรรยากาศมันเป็นใจที่ตะกี้พี่ภูมิพูดน่ะคือพี่ภูมินี่แกพูดแบบ action แรงเนี่ยแต่ตอนนั้นผู้ชายก็จับมือทีละนิดลูบแขนหน่อย บรรยากาศเบาๆฝนพรำๆพ่อแม่ไม่อยู่เสร็จทุกรายครับ เห็นไหมฮะสรุปว่าเซ็กไม่ได้ทำให้มีความรู้สึกว่าดีขึ้นแย่ลงเลยมันก็เหมือนเดิมเคยรักก็รักเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมีเซ็กกันได้เนี่ยมันพอบอกรักด้วยภาษากายใช่ไหมครับแต่ตอนหนุ่มๆสาวๆเรียนหนังสือดีกว่านะ
เขาบอกไม่ใช้ถุงยางได้ไหมโอ้โหนี่ฟังแล้วเหมือนวัยรุ่นเลยนะคะ
ครับ
วัยรุ่นนี่ไม่ใช้ถุงยางชอบคุยว่าหลังนอก
อืม
คุมได้ผลดีท้องทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วแม้จะหลังนอกคุณต้องคิดถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์